ไม้สังไพ่เนาะทางลุงจอยเพิ่นลงไปซับเอาอยู่หน้าพี่น้องเอ้ย
วันนี้ก็บ่ได้ตก
กำลังขึ้นงาม เมื่อสนางลงไปนั่นยังน้อยๆนึงยังบ่พ้นจากดินครับ
อ้าวอย่าตัวเองหาทางนี่ยันโกทางคุณทหาร โกทั้ง ให้อันนั้นได้ให้
ได้สิบเดือนแล้วพี่น้องนะสิบเดือนกับหนึ่งมื้อนี่แล้ว ไก่อีกสองเดือน ป้าว่ายังน้อยๆนึงอีกสองเดือนมันสิใหญ่ส่ำใดเพิ่นว่าเนาะ <laughs> ก็สิซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่ใหญ่ลื่นนี่ดอกเนาะ ตื่นเด้ ยังคือตื่นไวแท้ลูก โอ้ยหัวว่าคือไห้นะ ฮะ
กันท่อนแดดค่ะ
จะฮ้อนบ่ลูกบ่
ท่อนแดด
ฮะ ฮ้อนบ่ลูก เฮ้ยเฮ้ยทุจ้าปะลุงดูทุจ้าปะลุงดู
จะดู
ทุจ้า
สบายดี
ทุ
จำไหม
สบายดีลูกเฮ้ยเนาะน่าบุญน่าบึ้งอยู่พี่น้องฮ้อนบ่ลูกบ่บ่เปียกหัวเปียกเพิ่นก็ได้กี่ฮ้อนนี่ จักฮ้อนจักหนาว กลางค่ำกลางคืนกะ บายเบิ่งโตนะคือว่าเย็นจะจ้อยอยู่ห่มผ้าให้โดด <laughs> เหือแตกเหือแตนเราก็ได้
แต่ก็เปลี่ยน
พี่น้องเลยเนาะเปิดภาพมากัสิพาแกงไม้อีกแล้วพี่น้องเลย แกงไม้รอบค่ำมื้อนี้
เกงไม่แท้เลยสิ
<laughs> บ่แม่นมักหรอกมันมีแต่หน่อไม้เลย <laughs> มันว่ายังกินเนาะ แกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเลย่เนาะ
พอกินได้อยู
ก็แซ่บอยู่ได้เนาะป้าเนาะ
เป็นอาหารวะ อาหารพื้นบ้านวะ
ก็แซ่บกว่า ลาบซีนลาบหมูอยู่ได้
แล้วตัว ตัวมี
บ่มีลาบซีนติ
ถือมีลาบชีดแต่มีลาบชีดมันก็สิบ่ปะด้วยนะ
บ่มีถ้าแบบว่าเปรียบเทียบกันนะพี่น้องเลยเนาะแกงหน่อไม้นี่คือสิมักกว่านะนะคือสิมักแกงหน่อไม้กว่า
โอ้หอนแท้ฝนตก
อ่าลาบซีนลาบไข่อยู่
ว่าเราก็ลาชิมกันนะ
เอ้ามื้อนี้เนาะ
มันมี
แดด
หอนเนาะฝนตก
แดดออกมื้อนี้ <coughs> ซักผ้าน้อง เตอกับอันของแม่ไว้แต่เช้าพี่น้องเนาะเห็นแดด ส่องรถ ซักไว้ก่อนหน้าว่ะ แดดให้จบเจือตะเกียวเพิ่นสิตกอ่า ตอนเว้นบ่ว่ะ เบิดมื้อมื้อ
เนี่ย ได้เลยเนาะมันก็หลายหลายมื้อเด้สองมื้อสามมื้อแล้วจักบ่ตก
อืม บ่ได้ตกเนาะ ฮอดแล้วบ่ซะ
สองสามมื้อประมาณนี้แหละวานนี้ตกบ่วานนี้คือบ่ได้ตก วานนี้ก็บ่ได้ตก
ไม้สังไพ่เนาะทางลุงจอยเพิ่นลงไปซับเอาอยู่หน้าพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้นงาม เมื่อสนางลงไปนั่นยังน้อยๆนึงยังบ่พ้นจากดินครับ
อ้าวอย่าตัวเองหาทางนี่ยันโกทางคุณทหาร โกทั้ง ให้มันนั่นได้ให้ดำ
มีกกม่วงนะบ่
อืม
เพิ่นก็ย่างไปหาอยู่
อาหารบ่มีบ่
บ่มีบ่เห็นมีจักอันเลยนั่น
ยาว มันสิไปเอามันใส่
ยาวไวแท้จ้ะ
ไปเอาของคนไปซิเดี๋ยวเขาก็หายแล้วเนาะเอาของเขา
ยันว่ายันว่าเรามาเอากอทั้งผีได้ทางหน้าใต้นะพี่ได้
อืมมันสิมีหลายปานน่ะ
ยันว่าเนาะมันคือยาวไวแท้สิดอก
เมื่อนั้นก็ซับเอาอยู่บ่มีดอกตรงนั้น
อืม ยังว่ามัน อ่ามาเอากอทางใต้อีกเพราะว่าเมื่อนั้นก็บ่ได้ย่างไปเบิ่งพี่น้องเนาะไปเอาแต่เบิ่งไปเบิ่งแต่ทางเทียงพุ่น ทางเทียงพุ่นก็กำลังสิ พ่นดินขึ้นมาหน่อยนึง
ไม่มีดอกตัวนั้นนะ
อืม
พอเอาเมื่อนั้นกะมันเหี่ยวขึ้นสูงอัน
ช่วยเพิ่นเอามา รักของไผได้มาเนาะ
ว่าแล้วเนาะ
พ่อลาพี่น้องเอาน้ำหน้าค่ะแหละแต่คิดว่ามันคือใหญ่ไว้แท้นะวันอาทิตย์หนึ่งแหละ
เหี่ยวไว้ใช่สิ
อาทิตย์สองอาทิตย์ได้สะเนาะที่คอยลงไปนะป่ะ
โอ้ยแป๊บเดียวนะ
เอ้าอู้ยเฮิงนะติ
ถึงเลย
เอ้ามันคือยาวไว้ป่านนี้นะ
เอ้าเนาะยันบนตัวเองเห็นมันโกรธทั้งที่จะ
เอ้ ยเนาะ
นี่นะ
ถามแล้วติ
คิดว่า อืม
ยันรักมากอะ
เล่นมาถามก่อน
วงเด็ก
อย่าว่ากินแล้วหรือรู้สึกคิดติ
ว่าแล้ว
อาสบายดีเด้อพี่น้องเลยเนาะ
เอ้ยสบายดี
โอ้ยมาแกงไม้รอบค่ำผุดสาวน้อยก็นอนอยู่พี่น้องเลย
เกมกระเป๋าไม่ก็ได้
นอน
เด็ดที่ช่องเพิ่น
อยู่มุด
ค่ำค่ำ
เลยติ
อืมแดดกำลังสิโซ่เข้ามาเลยพุ่น
ถิ่มถิ่มอยู่
นอนแล้วอีกเพื่อนพุ่นกันนอนข้าเดียว ทางป้าขึ้นไปเด่นน้ำ ป้าลงมาได้รถตามลงมานะตามแล้วลงมาน้ำเลย
ตามลงมาอีกติ ท่านนอนซ้ำนะ เบิ่งทรง
นอนข้าเดียวได้แต่พ่อเพิ่นว่าเอาไปทางไหนรถตื่น เล่นเสียงพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นกับเมื่อบ้า เมื่อใส่สั่งรถ
ยิน ยินเสียงดังกะบ่ได้วะ
ใส่ลิ้นรถลิ้นยางรถเพ่พี่น้องเลย และมันเดินทางไกลโพดแบบว่าเพิ่นเศร้า
โย่
บ่อยากให้เพิ่นขับรถมอไซค์ไปนะ
มอเตอร์ไซค์วะเนาะขึ้นตั้งหลายร้อยกิโล
เอาเพิ่นว่าร้อยเก้าสิบ
สองร้อยได้ติ
แต่ว่าฮอดที่ปูละร้อยเก้าสิบแต่
เราต้องไปอีกบ่
บอนบอนไปถ่ายงานนั่น อันเกือบฮอดพอดีสองร้อยเลยนะสินะสองร้อยปลายสินะ
อืม
โอ้ยบักก็แล้วก็เรียกเนาะรถจักรมันสิซ้ำได้บ่ะ
สองร้อยได้ติ
สองร้อยกว่าแล้วปะ
ไปเนาะโอ้ย
สงสารรถเฮานี่แหล้วเนาะ
แบ่งๆไป
ยางเปื่อยไปแล้วค่ะเพื่อไปฮอดว่ะ
เดี๋ยวก็อยากช้าเมื่อยไปนี่แหละ
เอาไปว่าถ้าไปพุ่นแล้วว่ะถ้าไปพ่อมทางบ่าวจันทร์พุ่นแล้วบัดนี้ว่ะ
โอ้ยเผื่อเราสิมาเผื่อเราสิไปบัดเติบอีกแล้วเราก็หาก็ขึ้น
เวลาสิมาเวลาสิไปอ้าวเพิ่นว่า เมื่อวันศุกร์วันเสาร์เราก็มานะมื้ออื่นนี่วันศุกร์มาว่ะ <laughs> สิมาไวแท้ว่ะแล้วหากไปว่านนี่ว่ะ
เออ ไปบ้านนี่บ่
ว่านซื้อนี่บ่มันวันอังคารเนาะเพิ่นไปเนาะ
มันคานบ่เราไป
โอ้ยมื้อนี้ก็วันพฤหัสเนาะ
หัดหันแล้วหาก็ไปสองมื้อนึง
นั่นแหละจังว่านะเอ้าเพิ่นว่า
แต่เก้าเราก็เป็นอาทิตย์พู
ขึ้นบ้านน้องไม้น้องทรายก็สิไปอยู่เพิ่นว่าเอ้าเมื่อได้ขึ้นบ้านน้องไม้น้องทรายวะ
อืม
เมื่อวันศุกร์วันศุกร์ก็มื้ออื่นนี่ว่ะ
สิทันบ่ติ
เออ เอ้ยแต่สิมาให้ยังใช่บ่บ่มีเสื้อผ้าใส่พุ่นน่ะพี่น้องเลยเนาะเมื่อนั้นซักเสื้อผ้า
เนาะ เพิ่นบ่เตรียมเสื้อผ้าไว้บ่
เพิ่นเอาไปน้อยเดียวเด้เมื่อนั้นน่ะเอาไปด้ามตัวสองตัวนี่แหละ อืม
ไอ้เลิศก็เลยอยู่หลายมื้อเลยเนาะ
โดยอยู่สี่ห้าคืนเลยเด้
ตากแดดด้วยแหละตากแดดมีเหือกลุ่มอยู่พุ่นน่ะ
เออ ซักเสื้ออยู่เฮือนน้องโซนรถ ตากบ่แห้งเพิ่นว่าเนาะก็เลยใส่เบาะรถมาเลยใส่เบาะรถมาเพิ่นว่า
ฝนตกบ่
แวะอันบ้านสะพรเด้แวะพะลาน พอมื้ออื่นเช้ามาเพิ่นว่าสิไปอันขึ้นเฮือนสะพรบ่มีเสื้อใส่พี่น้องเนาะเสื้อเปียกเพิ่นว่าเปิดเบิ่งเบาะรถ ก็เลยใส่เสื้อแขนยาวเปียกมาเลยเพิ่นก็มาแต่ตีห้าเพิ่นว่าเมื่อเช้านี้เนาะ มาฮอดเฮือนพอดีหกโมงเพิ่นก็บ่ได้ฮู้หรอกว่าเพิ่นสิมาน่ะ
บ่ได้บอกติ
บ่พอดีกำลังตื่นกับน้องอินเตอร์อุ้มน้องอินเตอร์มา เล่นอยู่ทางนอกรถ
มันเสียงรถเพิ่นนั่นนะ
ได้ยินเสียงรถแต่ตอดมาฮ่าเสียงรถไผว่ะคุ้นๆว่ะ
แม่นแท้ๆได้ติ
แม่นแท้ๆค่ะว่ะ <laughs> มารถแม่นอีหลีอ้าวว่ะ ว่านี่คือว่าอยู่เซโปนพุ่นว่ะ
แบบตีแต่มาเซอร์ไพรส์เมียกับลูกแล้ว
อืมมาเสื้อไผ่เด้อ เนาะ สร้างเป็นแท้ว่ะ เพราะสิไปอันว่าขึ้นเฮือนเล่ากะก่อนกะบ่เนาะว่ะเพราะว่ามื้อนี้ขึ้นบ้าน
มื้อนี้ได้เนาะขึ้นเนาะ
ใหม่สาวพรเพิ่นว่าพี่น้องเนาะแต่ว่าน้องไม้น้องทรายนี่เพิ่นว่าวันศุกร์กับวันเสาร์เพิ่นว่า จักมื้อใดเด้เห็นทางบ่าวบุญกับบ่าวจันเพิ่น
เตรียมเครื่องของอยู่ติ
เตรียมเครื่องเตรียมของสิขึ้นบ้านใหม่เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ วันเสาร์บ่หรือแนวใด
สักวันไปจ้ะ บ่ได้ฟังแล้วว่า
ไวดีเนาะเฮ็ดเฮือนนะ
โอ้เนาะ
เฮือนหลังหนึ่งคือไวแท้ว่ะ
สิยากหยังเนาะคะแนนมีเงินได้เงินพอแล้วแม่ก็สำบายเบิด
เฮือนน้องพรเพิ่นนี่คือว่าเฮ็ดแต่เหิงเนาะ
แต่ถึงก็ตอนนั้นเราสั่ง
เฮือนเฮือนสาวพรพี่น้องเนาะ
ขาดหันขาดนี่อยู่อะ
แม่นบ่ ยันว่าขาดเรือหันนะเฮาก็ท่าสิดิท่าแบบว่า
แล้วก็ธรรมดา
อ่าเพิ่นว่าเพิ่นนี่สมทบมาสิเนาะ
อันนี้ก็เป็นพอแล้วก็ได้ไว้
อืมแม่นแม่นได้สาวพี่น้องเนาะเห็นนั่น ทางนี้สิขึ้นแหละทาง บ้านสาวพรก็หาก็ขึ้นคือกัน แล้วไว้ได้เฮือนหลังหนึ่งเฮือนหลังใหญ่
สร้างพร้อมเงินพร้อมแล้วก็ไว้
อืม ไม่ได้ป้าทุบมาบ่ ทุบเอามันจังแซ่บเนาะบ่ได้ฝากทางพัตเตอร์ ซื้ออันผักขะแยะมาเนาะ ผักขะหญ้ามีขายบ่บ้านเฮานี่เนาะ
ตักเด้อบ่ส่งสิมีดอกมีก็ยันว่านานนี่แหละ
ผักขะหญ้า ผักที่มันอันเป็นคนๆนะพี่น้องนะเป็นน้ำ เอิ้นผักอีหยังบ่โอ้ ดีนะ
ยาเนี่ย
ผักขะหญ้าบอกเพิ่นอันฟังไทยเพิ่นเอิ้นผักอีหยังพี่น้องเนาะมันสิออกรสเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหอมๆเนาะบางคนบ่มักก็ว่าเหม็นคิ้วพี่น้อง
เสียงใหม่นะเสียแล้วบ่ได้กินมุกกับมุกเลย
มุกบ่เขาบ่ได้กินแต่เฮิงเนาะมุกเนาะ
ไม่กินเถิง
กินตั้งแต่เฮิงเติบเลย
ไม่กินอันนั้นนะ
เอาสิไปทุบก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
บอกมาพักกันยา
ขะหญ้าบ่
มันพักกันยา
แวะอัน ตลาดก็บ่มีขายเนาะบ่มีไผขาย ว่ายามมันบ่ปะยามนี่บ่ยามมัน
ยามนี่แหละว่า อย่างไรยามมันก็ยังบ่มีแหละ ยันบางที่ก็เฮามีอยู่แต่ว่าเฮามาไปบ่พอสินะ
อืมบ่ถึงช่วงมันติ
เฮาไปบ่ถึงช่วงมันก็บ่มีบ่เห็น
ไปพี่น้องเลยเนาะไปทุบกันแกงแรงมันก็ยังกินเนาะแกงหน่อไม้อย่างนี้
ไปอ่ะเอาไป โอ้ยอูนานค่ะ
ว่าให้งัวกินบ่
ไม่ใช่ออกไปมันกินนี่เขียวงัวได้นี่
อ่อนแหละ
ไม่ไฟกันติ
อืมไม่ไพ่ซะ ไปพี่น้องเลยเนาะไปทุบก้อนบัดนี้ ทุบเอาหน่อไม้แกงจังแซ่บเนาะ ถ้าเฮาซอยอันนี้บ่ปานใดพี่น้องเลยจักแหละก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ ทางสนางแกงแต่ละเทื่อทุบเอาพี่น้องเลย มันเข้าเนื้อเข้านางดี อ่ะมาทางหลังบ้านป้าเฮากัน มาทุบทุบทุบใส่หม้อโอ้ยไฟคันได้จุใช่ อ่ะขออนุญาตไปดังไฟก่อนบัดนี้พี่น้องเลยเนาะดังไฟ ต้มมันหน่อไม้ไว้ก่อนดังไฟไว้เรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวก็ สิไปทุบหน่อไม้ก่อนบัดนี้ ทุบหน่อไม้ใส่หม้อมา ทางไฟถ่าทาง ป้าเชอกับแม่น้องเตอร์เพิ่น มาแต่ส่งนักเรียนพี่น้องเลยเนาะจังหน่อยเพิ่นมา ฝากเพิ่นซื้อผักอันมาใส่แกงก่อนพี่น้องเลยเนาะเครื่องแกงหน่อไม้ ทางกองไว้ก่อน ตั้งอยู่พุ่นเบิดบ่อนะ อืมตะเกียบเลยบ่พี่น้องเลย อยู่ทางหลังบ้าน ป้าเนาะบอนล่างถ้วยล่างบวงเพิ่นที่นี่ก็ได้ ปึ๊บอืมเห็นอยู่บ่เนาะ อืมอืมอืม สะทุบได้เลยนี่ พอดีแกงเนาะอ่อนๆพี่น้องเลยเนาะ แกงหน่อไม้ต้องแกงตอนเว้นมันจังแซ่บ แต่ว่าเขาก็แกงตอนคืนก็แซ่บคือกันพี่น้องเลยเนาะ <laughs> บ่มีหยังกิน แกงตอนคืนก็แกง ทุบแบบบ่ต้องแตกแห้งสะนางมาจังซี่พี่น้องเลยเนาะแตกแบบ แบบใหญ่ๆนะ บ่ให้มันแตกน้อย แตกน้อยมันก็แล้วแต่คนมักเนาะ ถ้าใครแกงแซ่บก็แซ่บ ไม้สังไพ่อ่อนๆไม้สังไพ่ก็หน่อไม้เลี้ยงน้องอย่าคล้ายๆกันพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็ต่างกันอยู่ ไม้สังไพ่นี่ที่มีขนตาม อ่าอันนี้มัน เปลือกมันพี่น้องเนาะ ถ้าหน่อไม้เลี้ยงน้องนี่สีเรียบ ไม้เลี้ยงน้องก็แซ่บคือกันอ่อนเนาะ ไม้ที่แซ่บสุดก็เป็นหน่อไม้ไล่พี่น้องเลย ไม่ได้มีใครไปหาช่วงนี้มันจะซื้อกินเนาะ เมื่อนั้นทางวัดจันทร์เพิ่น เอามาแต่เนื้อ เพิ่นเพิ่นซื้อไว้แต่หลายมื้อพี่น้องเลยสองสามมื้อเลย เพิ่นไปเอามาบ้านรถเน่าเบิดพี่น้องเลยเพื่อมาฮอด เพิ่นซื้อไว้ หลายมื้อแล้วเพิ่นว่าเนาะเห็น อ่าเพิ่นขายตามทางแหละซื้อน้ำเพิ่น ว่าสิบ่ซื้อก็สงสารเพิ่นเพิ่นว่าพี่น้องเลย เพื่อมาฮอดบ้านรถเน่าเบิด ได้แต่ตาวเนาะตาวทางน้องซอนเพิ่นเอาให้แหละพี่น้องเลยมันอยู่ได้เฮิง มาชาวนางแกงอันนึงเนาะแล้วก็มาแกงเมื่อวานมาซื้อนี่อีกพี่น้องเลย ถ้าเฮาบ่ปอกกะอยู่ได้เฮิงอยู่ ถ้าเฮาปอกไว้มันก็สิแข็งเนาะ รอบนี้บ่มีหยังพี่น้องทางบ่เพิ่งเพิ่นมากะ บ่ได้ได้หยังมาต้อนมาฝากมาต้อน มาแต่ตัวแต่ตัว คนตัวเกือบเอาบ่รอดว่าซั่น <laughs> มีเสื้อผ้าใส่เพิ่นว่าเนาะเงินก็เบิด เอ้ยเป็นแนว รถกะเพว่าซั่น มาซ่อมรถแล้วพี่น้องเอ้ยลงคลิปลงเบอร์อยู่บ่มื้อนี้เนาะคือสิบ่ได้ลงคลิปดอก บอกว่าบ่มีคลิปลง มาซ่อมรถก่อนเพิ่นว่ารถ มีปัญหา เมื่อเช้านี่ใส่ไปเอาสายยางเพื่อนแม่น้องเชื่อกะ ไปบ้าเฮิงๆแต่นางก็เป็นอย่างเด้ว่ะ โทรไปพัดว่ารถเพ ไปร้านซ่อมแปลงเพิ่นว่ะ เลยซะน้องเอ้ย เนาะ เดี๋ยวจังไปอยากให้เพิ่นเดินทางไกล มัน อันตรายแน่แล้วก็รถเฮามันบ่สมประกอบแน่พี่น้องเอ้ย อย่างรถจักรเพื่อสิไปฮอดเนาะ หลายชั่วโมงเติบได้ค่ะ มื่อนั้นก็จังว่าเดินทางตั้งแต่เที่ยงจนฮอด หกโมงแลงพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเดินทางเมื่อเพิ่นไปกับเขาลุงเฮิมกับเบาไล่ ตั้งแต่เที่ยงจนฮอดหกโมงแลงเพิ่นว่าเที่ยง บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามสี่ ห้าหกโอ้หกโมงหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงพี่น้องเอ้ย เพื่อสิไปฮอด เนาะ อันนี้พากันลงมาแล้วเนาะเพิ่นลงมาทางอ่า บ้านสาวพรว่าซั่นอยู่พะลานพี่น้องเอ้ย ทางเบาลุงเฮิมเพิ่นกับเบาไล่ก็ยังอยู่พุ่น เพิ่นเพิ่นมาก่อนเนาะ ว่าสิพากันไปขึ้นเฮือนขึ้นซ่าน ขึ้นบ้านใหม่ของสาวพร ก็บ่ได้ไปน้ำหมู่ซ้ำเพิ่นว่า หมู่พากันไปแต่เช้าเพิ่นเพิ่นว่าเสื้อผ้าเปียกเบิดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ฝนตกบ่หรือได้ใด บ่ได้เอาใส่กระเป๋าไปนะเพิ่นใส่กระตารถไป หรือว่าใส่เบาะรถบ่ เมื่อนั้นตากอันซักทรงโตเพิ่นว่าเนาะ ซักตากอยู่เฮือนน้องสอนเพิ่นว่าซักตากบ่แห้ง โอ้ย วาสนาบ่ผึกพี่น้องเอ้ย เมื่อล่ะสนามบอกว่าอย่ามาค่ำเด้อ มาซ่อมรถ ซ่อมรถเป็นร้านอ่าน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ ร้านซ่อมแปลงของน้องเพิ่นก็เลยมาซ่อมอยู่พุทธ มาแล้วบ่หรือไม่ได้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมง แลงแล้วเนาะทางอ่านักเรียนเพิ่นยังบ่มาอยู่ แวะหันแวะนี่เนาะเพื่อแวะตลาดตะลีพี่น้องเลย เพื่อไปซื้อขนมขนมให้ลูก ทั้งไอ้ต้าเพิ่นก็ซื้อขนมทุกมื้อ <laughs> เงาะอยู่บัดน้อยเตอใหญ่เนาะ เพื่อไปซื้อขนมแหละพี่น้องเลย มีเงินอยู่ ปิดแล้วบ่ ปิดแล้วพอดีแหละ ข้างต้มข้าวเดียวกับพ่อดอกเนาะพอดีคมๆน้อยนึงพี่น้องเลย ทางครัวเฮาสิมักแน่นี่เนาะต้มบ่จืดปานใด ต้มจืดหลายมันก็สิ จืดไปเลยมันบ่แซ่บมันบ่มีรสชาติพี่น้อง ต้มขมๆแน่หน่อยนึง จังเกง บ่ได้ให้เพิ่นซื้อผักอันนั้นมาใส่น้ำเนาะ ผักขะแยะ บางคนบ่มักก็ว่าเหม็นคิ้ว ครัวเฮานี่มักเบิดซุคนอัน ผักขะแยะผักขะหญ้าเนาะผักขะหญ้านี่สิเป็นน้ำพี่น้อง มันจะอยู่ตามแคมห้วยแคมนองดอก เพิ่นแหละทางนา ป้าเพิ่นผู้เนาะป้าที่ว่าเพิ่น มาซอยดำนานะพี่น้อง หลาย แต่ว่าก็ไกลอยู่บ่ได้ให้เพิ่นเอามาไว้ให้เนาะ แกงหน่อไม้จัง กินกับอันผักไอแซ่บพี่น้องแกงหน่อไม้ขั่วหน่อไม้ หรือว่ามุกก็แซ่บเนาะ เห็นพี่น้องเพิ่นว่ามุกใส่นั่นเพิ่นว่ามุกใส่ หมูสามสั้นเนาะหมูสามสั้นก็ แล้วแต่ผู้มักพี่น้องแต่ว่าสนางนี่บ่ปานใดมันมันน่ะ มันก็เลย บ่อันนี้ปานใดบ่อยากใส่พี่น้อง ใส่ก็แซ่บอยู่เนาะแล้วแต่คนมัก คนมักก็ว่าแซ่บสนางนี่ยังบ่ปานใด แต่ว่าก็เคยกินอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ ตอนใหญ่ๆโดด จังเต็มปากเต็มคำ น้องเตอเพิ่นนอนอยู่พี่น้องนอนยังบ่ตื่น นอนตื่นน่ะคั่วเคี้ยไปเลยค่ะ ตกอูเลยค่ะ คุมให้นอนเพื่อสินอน นอนยากพี่น้องเนาะให้เพิ่นนอนอูผ่าลูก เพิ่นนอนยาก ถ้านอนอูไม่คืออยู่ในเฮือนน่ะนอนง่ายอยู่พี่น้องเนาะ เตียงแป๊บเดียวก็รับ อันนี้นะโอ้ย บ่จักเสียงนั่นเสียงนี่ บ่จักเฮ็ดเสียงสัตว์เสียงหยังพี่น้องเลย มาเบิดส่วน เฮ็ดเสียงสัตว์หลอกเพิ่นน่ะ เพื่อสิรับ เสียงสัตว์ไปเบิดส่วนจักเสียงไก่เสียงนกเสียงกา มาเบิด บ่ได้รับง่ายๆ ยิ่งใหญ่แต่ยิ่งนอนรับยากเนาะ ก็ได้สิบเดือนแล้วพี่น้องนะสิบเดือนกับหนึ่งมื้อนี่แล้ว ไก่อีกสองเดือน ป้าว่ายังน้อยๆหนึ่งอีกสองเดือนมันสิใหญ่ส่ำใดเพิ่นว่าเนาะ <laughs> ก็สิซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่ใหญ่ลื่นนี่ดอกเนาะ ก็คือสิซ้ำนี่ได้อีกสองเดือนหนึ่ง สิบเดือนกับหนึ่งมื้อ สิบเดือนกับหนึ่งมื้อนี่ เพิ่นเกิด เดือนนั้น
ตื่นแดด
เดือนตุลาเพิ่นเกิดเนาะ
ตื่นแดดเลย
ตื่นแล้วบ่
ตื่นได้แดด
แดดแดดส่อง
แดดเชียว
ตาเฮ็ดได้บัดนี้
ไปกินเหมือนแนวตีบนอน
<laughs> ตอนหกบ่นอนติ
เดินหกบนอน
อืม แดดส่องแล้วพี่น้องเนาะค่ำแล้วแดดส่องทางร้านตัดผมลุง ให้เพิ่นนอนทางพุ้น กลางเว้นนี่เย็นพี่น้องเนาะก็เลยพากัน เหาะไปทางพุ้นเมื่อก่อนน่ะอยู่ทางพี่ทางหลังบ้านพี่ อันนี้พากันไปนั่งอยู่พุ้นเรื่อยเลยกะ เอาอูเพิ่นย้ายไปพุ้น นอนหากะนอนพวมกี่นี่ แดดส่อง ที่บ่นอน นอนเนี้ย กำลัง ห่อแอร์เก่งอยู่กำลัง ตำออยเก่งพี่น้องเนาะ เฮ็ดเฮาเฮ็ดอีหยังเจ็บเฮ็ดเจ็บให้เจ็บเจ็บแนวเด็กหน่อยนี่ก็ เอาละสีหน้าสีตาใส่เฮาละ กำลังเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาทะเล จะสั่ง เชื่อเชื่อ แดดส่งแล้วป่าวะ หลายเติบได้เนาะเต็มหม้อ เชื่อ อืม อืมไฟลุกวุ่นๆเลย บางคนเพิ่นก็ว่าต้มใส่อันนี้พี่น้องเลยต้มใส่แป้งนัวจืดไว้เพิ่นว่าเนาะ บ่ได้ลองลงเบิ่งแต่ก็บ่เป็นหยังเฮาบ่ได้ฟ้าวบ่ได้ฮีดเนาะ <laughs> บางคนเพิ่นว่าต้มใส่แป้งนัวน่ะมันจืดไว้ มันบ่ขมเพิ่นว่า ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อใดเฮาฟ้าวๆกันจังลองเบิ่งเนาะมื้อนี้เฮาก็ บ่ได้ฟ้าวปานใดเพราะว่า ทุแหละตอนแลงผู้ใดจังกินพี่น้องเอ้ยข้าวกันเลยเนาะกินข้าวแลง ยังไงบ่ยังไงพูดบ่ ถูกกัน กินกับมะแข้งกับแซ่บได้พี่น้องเนาะมะเขือพวงบ่อยู่พุ่นเพิ่นเอิ้นเนาะ ทางกรุงเทพเพิ่นเอิ้นพี่น้องเลย ทางอ่าลาวนี่เอิ้นมะแข้ง กินกับแกงหน่อไม้พี่น้องเลยแซ่บ ก็แล้วแต่คนมักคือกันเพราะว่าครัวเฮานี่ก็กินเบิดซุคนมีแต่คนมักพี่น้องเลย กินกับแกงหน่อไม้แล้วก็ กินกับแจ่วกับป่นจังซี่เนาะแซ่บพี่น้องเขือพวงเพิ่นเพิ่นเอิ้นเนาะ อยู่พี่เอิ้นมาแข้ง แล้วแต่บางพื้นที่เนาะ เพิ่นเอิ้นในใดบางบางทีก็บ่เอิ้นบ่คือกันพี่น้องเนาะ เอ้า ได้เลยได้เลย เฮ็ดได้เอายังขังบัด
ไหนกลัว
ปล่อยซ่องมาใช่
กลัว
ตื่นแล้ว ตื่นนะบ่
มันแดดแล้วก็กลัวมันแบบ
ตื่น
กลัวนั่นนึงก็ตื่น
โอ้ยตื่นแล้วลูกสาวก็ได้
เดี๋ยว
ถ้าได้เฮ็ดเสีย
ได้กล้วยอู้อ่ะ
อืม เอาก่อนพี่น้องเลย ใช้ฝาหม้อ เอ้ยเนาะ ว่านอนจักชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีฮอดชั่วโมงซะฮอดครึ่งชั่วโมงซะ ตื่นเลย ลูกก็ได้ ที่แหละเพิ่นนอนอู ผ้าอันนี้พี่น้องเอ้ยนอนบ่เฮิงดอก ถ้านอนอูไม้เนี่ยเพิ่นนอนเฮิงเติบอยู่ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะทุบใส่หม้อเรียบร้อยแล้ว ข้างหม้อไว้ก่อน จังหน่อยจังแกงเนาะเพราะว่ามาเขาเบื่อไปแล้วไปเบิ่งทางสาวน้อยก่อนคือว่าตื่นแล้วเพิ่นว่า นอนเมื่อกี้นี้ ทางทุ่งไร่ทุ่งนากะ เขาไผ่หน้าไผ่กะงามพี่น้องอะเนาะไม่แต่กอใหญ่ๆหน้าแคมบ้าน เฮ้ยวุ้ย ตื่นเลย ตื่นเลยยังคือตื่นไวแท้ลูก อุ้ยหัวว่าคือไห้นะ ฮะ
กันท่อนแดดค่ะ
จะฮ้อนบ่ลูกบ่
ท่อนแดด
ฮะ ฮ้อนบ่ลูก เฮ้ยเฮ้ยทุจ้าปะลุงดูทุจ้าปะลุงดู
จะดู
ทุจ้า
สบายดี
ทุ
จำไหม
สบายดีลูก เอ
บ่อยไปจิ้มกล้วยเพิ่น้ได้
ย
เพิ่นท่อนแดดแดดชอบเพิ่นจิ้มกล้วย
บอกกลวยแล้วแล้วกับบนอันนั้นนั่นเนาะลูกเนาะแล้วก็ตื่นไว้นั่นเนาะ
แดดแล้ว
อืม
ต้องกล้วยเดียวได้จิ้ม
แดดซ่องอู้เพิ่นพี่น้องเลยเนาะตอนแรกยังอยู่พุ่นอยู่ตอนเพิ่นนอนนะ แล้วพัด
จิ้มเหมือนแดดแต่ว่านอนแต่หึงว่ะ
รับข้าวหนึ่งแดดซ่องป้าอัน ว่าบกกลวยก็ยาเพราะว่าย่านถึงแดดตื่นซะเพิ่นก็ได้ บ่ลูก
อย่างหมูยากวะ
อืม ใช้ ซ้ำนั่นบ่นอนก็ได้
ทำนั่นแล้ว
ฮะ เอ้ยเนาะน่าบุดน่าบึ้งอยู่พี่น้องฮ้อนบ่ลูกบ่บ่เปียกหัวเปียกเพิ่นก็ได้กี่ฮ้อนนี่ จักฮ้อนจักหนาว กลางค่ำกลางคืนก็ บายเบิ่งโตนะคือว่าเย็นจะจ้อยอยู่ห่มผ้าให้โดด <laughs> เหือแตกเหือแตนเราก็ได้
แต่ที่เตียง
จักฮ้อนจักหนาวบ่ลูกหนาวนอนอยู่ อืม
จังหน่อยก็นอนอีก
โอ้ยแล้วเด้ กำบ่
ทำกูแล้ว
แมลงผู้
ทำนอนไปเล่นได้บัด
เอาลูก อืมพุ่นแหละหกโมงแม่กับพาเข้ามุ้งแล้ว <laughs> หกโมงแรงกับพาเพิ่นเข้ามุ้งแล้วพี่น้องเลย เวลาเวลาหกโมงแรงนี่ยุงอื้ออื้อมาแล้ว ยุงตัวใหญ่ๆนะพาเพิ่นเข้ามุ้งแต่หัวเว้นอืม
หลายเนาะ บัววันนี้อูดมาเลย
อูดยุงเพื่อนแมงเชอบ่ อูดอยู่เนาะยามอูดกะ
เอามา ยุงหลายยันยุงครบแล้วนะเนาะ
อืม ฮ้อนบ่ลูก ฮ้อนบ่เบิ่งป้าเสียหญ้าบ่แม่ป้าแล้วดุมันได้เสียหญ้าตามเพื่อนตามโซ่
โอ้ยปิดคลิปแล้วก็ยาดอกแล้วก็
ทุกมื้อ อ้าวสันสิปิดคลิปเดี๋ยวยาเด้อบ่ได้เด้ออีบาปแล้วนะพี่น้องเอ้ย
ปิดคลิปแล้วก็ยาอยู่ดอก
<laughs> ปิดคลิปเดี๋ยวสิยาเพิ่นมาปิดคลิปให้แล้วก่อนซะเนาะ ไปจันพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นนะบ้าก็เฮ็ดคือซื้อดอกเนาะ
พุ่นแหละจักหน่อยพุ่นแหละเฮากะจังสิแกงหน่อไม้ ถ้าพอดีแหละทางป้าเพิ่นมา
มาก็เบื่อแล้วบ่
เอาจะมาเข้าแล้วบ่กินนี่
ที่มาแล้วบ่
เอาน้ำข้าวเจ้าได้ใส่หน่อยหนึ่งพอได้ตำใส่ข้าวเบื่อตำได้มะพริกเนาะ
ที่มาแล้วบ่ไอ้ที่มาก็แม่นมา แต่ไอ้ที่ยังบ่ทันมาก็แม่นบ่ทันมา
เลย ไปซะพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเลย พอกันมาอีกคลิปหน้า คลิปนี้ก็สิขอตัวลาแล้วให้ป้าเพิ่นไปพักผ่อนก่อน เพิ่นว่าปิดกล้องสีอันเศร้า
เงินเราบ่ได้พักผ่อนนะติ
อันเสียหยาพี่น้องยันเราบ่ได้ซักผ่อน <laughs> บายบายลูกบายบายบาย
บ๊ายบายไหมบ๊ายบาย
บายบายป้าลุงนะลูก
บ๊ายบายคุณคุณทางไหนนะ
บายบายหันหน้ามาตะกัวบายบายกันเลย
อ่ะ
บาย
บอลเดียวเบิ่งช่างติ
เอ้ยบายบายป้าผัว
น้าป่าบอกบ๊ายบายบะ
เอ้ยไปพี่น้องเลยนะสบายดีเด้อ